วันนี้เริ่มต้นกันที่สถานการณ์ฟ้าฝนกันก่อนนะครับหลังจากที่พายุโซนร้อนไลออนร็อกพัดขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามไปแล้วทำให้กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนว่าประเทศไทยจะมีฝนตกในหลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคอีสาน ขณะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเกิดเหตุคุณพระช่วยของจริงครับเมื่อคณะสงฆ์ขับเรือท้องแบนเอาข้าวสารอาหารแห้งไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านไปถึงที่บ้านเลยนะครับพร้อมกับไปมอบกำลังใจให้กันครับ ระดับน้ำที่ท่วมขังในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอนนี้เริ่มทรงตัวนะครับโดยชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยยังเดือดร้อนเพราะว่าน้ำยังท่วมสูงอยู่บางแห่งโดยเฉพาะชาวบ้านที่อำเภอบางปะหันระดับน้ำในคลองบางพระครูที่รับน้ำจากแม่น้ำลพบุรี น้ำนี่ล้นตลิ่งนะครับเข้าท่วมบ้านเรือนมานานนับสัปดาห์แล้ว เจ้าอาวาสวัดตาลเอนพร้อมกับคณะสงฆ์จึงขับเรือท้องแบนนำชุดข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มไปดูแลผู้สูงอายุและไปให้กำลังใจกับชาวบ้าน ทำเอายายปลดพลูปิติอายุ แปดสิบสอง ปีถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความตื้นตันใจที่เห็นพระมาโปรดถึงหน้าบ้านนะครับ คุณยายปลดเนี่ยเล่าว่าก่อนหน้านี้ทำบุญตักบาตรทุกวันครับแต่ช่วงน้ำท่วมออกไปไหนไม่ได้ก็ไม่คิดว่ายามเดือดร้อนพระท่านจะเมตตาเอาอาหารมาให้แบบนี้ไปฟังเสียงคุณยายครับ
เป็นไงยายดีใจไหมครับ ดีใจเนาะลำบากไหมยาย ลำบากเนาะ พระมาโปรดเป็นไงบ้างครับ
ดีใจ
อืม
ไม่ได้เห็นพระมานานนะมาบิณฑบาตก็พอเห็น
อืม ชื่นใจไหมครับยามเดือดร้อนพระมาเยี่ยมมาโปรดเนาะ
ใจพูดความจริงเลยชื่นใจสาธุ
ครับ
ส่วนที่ริมถนนสาย สามหนึ่งหนึ่ง ตำบลประสุข อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีนะครับชาวบ้านเนี่ยขนข้าวของขึ้นมาหนีน้ำท่วมรวมถึงย้ายสัตว์เลี้ยงบางคนมีแพะกว่า ยี่สิบ ตัวก็เอามาด้วยครับ โดยใช้ไม้ทำเป็นรั้วสูงนะครับกันแพะกระโดดออกมาเดี๋ยวมันจะถูกรถที่สัญจรไปมาชนเราได้ ส่วนไก่ชนของชาวบ้านเนี่ยเขาต้องเอาสุ่มไก่มาคลุมไว้บนถนนเพราะน้ำข้างในหมู่บ้านลึกครับถ้าเกิดปล่อยเอาไว้จมน้ำตายแน่ ด้านกรมอุตุออกประกาศฉบับที่ สิบเจ็ด เรื่องพายุโซนร้อนไลออนร็อกพายุลูกนี้เคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามและอ่อนกำลังลงเป็นพายุ depression แล้วตอนเวลาประมาณ สี่โมงนะครับคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศกำลังแรงต่อไป ลักษณะเช่นนี้ครับจะทำให้ภาคอีสานมีฝนตกเพิ่มขึ้นส่วนมากจะเป็นทางตอนบนของภาคนะครับ และยังมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยซึ่งจะทำให้ภาคใต้ของไทยมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิดด้วยครับ